ฝนตกก็ฝนตก นอนพักผ่อนครับ ฝนตกครับผมมานอนพักผ่อนครับผม บรรยากาศฝนตกครับนี่แหละครับหน้างานก็ได้ครับผม สิเทพื้นนี่ครับเทพื้นหมองน้ำร่องกาวนี่ครับ คลองน้ำนี่ครับ นี่ครับเทพื้น ให้น้ำแห้งลงก่อนครับนะครับเดี๋ยวนี้กำลังมาเตรียมสถานที่ครับผม เตรียมสถานที่สิ เท ซีเมนต์ครับผม โอ้ยฝนตกอยู่ในรถก็ฮ้อนครับผม เฮ้ยเฮ้ยยัง <laughs> ปิดเครื่องไว้ครับรถปิดเครื่องไว้ครับบรรยากาศส้มบรรยากาศนะครับเนาะ ว่าคนสิงคโปร์เป็นยังไงครับ <laughs> เจอคนสิงคโปร์ครับผม สงสัยจะตกโดนนี่แหละครับเนี่ย จักชั่วโมงพอดีเนาะครับเนาะ <laughs> พอได้นอนพักผ่อนครับผม นะครับ รถก็เอาของมาแล้วครับผม ถังน้ำครับผม ลงบ่อนใดครับ คนบ่มี ฝนก็ตกครับผม มีแต่แนวคักๆ ครับ <laughs> ฝนตก ฝนตกครับผม เนี่ยครับ บ้านเพิ่นครับ <laughs> สิงคโปร์นะครับนะ บ้านเพิ่นสิหลาย อยู่นำกันหลายคนเป็นตาม่วนครับผม หลายชั้นหลายนะครับผม แต่อยู่นำกันเป็นหมู่ครับผม <laughs> อยู่นำกันเป็นหมู่กันครับผม บ้านสูง ครับผม บรรยากาศครับผม บรรยากาศเย็นๆ